เนื้อหาและเหตุผลของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เสนอสู่รัฐสภาโดยเข้าชื่อของประชาชนกว่าแสนคนเนี่ย ด้วยชื่อย่อนะฮะ ของเขาเขาตั้งชื่อว่าห้ายกเลิกห้าแก้ไข เพื่อหนึ่ง รื้อระบอบอำนาจคสช สอง สร้างหนทางกลับสู่ประชาธิปไตย สาม เปิดทางให้เกิดการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จากมีการการมีส่วนร่วมของประชาชน ข้อที่หนึ่งเนี่ยนะฮะ ยกเลิกหนึ่งก็คืออย่างนี้ ช่องทางนายกคนนอกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง อันนี้ยกเลิก ยกเลิกมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองซึ่งยังเปิดทางให้สภาเสนอชื่อคนนอกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งให้มาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ในระยะเวลาห้าปีระหว่างที่ยังมีวุฒิสภาชุดพิเศษของคสช.เป็นเสียงสำคัญในการลงมติ นั่นคือจะยกเลิก ยกเลิกข้อที่สองก็คือยกเลิกแผนยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีที่คสช.เขียนขึ้นคิดแทนคนในอนาคต กดทับรัฐบาลทุกชุดอันนี้ก็ยกเลิก เสร็จแล้วยกเลิกหกสิบห้าและสองร้อยเจ็ดสิบห้า สองมาตรานี้ที่ให้คสช.เนี่ยแต่งตั้งคนของตนเองขึ้นมาเขียนแผนแม่บทยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี นะฮะซึ่งไปชี้ชะตาอนาคตประเทศด้วยการกำหนดให้มีการจัดทำงบประมาณแผ่นดินนโยบายรัฐบาลและการทำงานของหน่วยงานราชการว่าต้องเป็นไปตามแผนเนี้ย อันนี้ก็จะยกเลิกมันต้องยกเลิกมาตราหกสิบห้าและมาตราสองร้อยเจ็ดสิบห้า เสร็จแล้วอีกเรื่องหนึ่งซึ่งจะยกเลิกก็คือยกเลิก แผนปฏิรูปประเทศที่คสช.เขียนขึ้นมาความยาว สามพัน กว่าหน้าแล้วมาบังคับให้ชาวบ้านทำตาม เสร็จแล้วเขาจะยกเลิกหมวดที่สิบหก การปฏิรูปประเทศด้วยแผนที่เขียนโดยคนของคสช.คลายล็อกที่กำหนดให้ครม.ต้องคอยแจ้งความคืบหน้าการทำตามแผนปฏิรูปประเทศต่อรัฐสภาทุกๆสามเดือนตัดอำนาจสวในการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดแผนปฏิรูปประเทศ คุณเริ่มเข้าใจหรือยังว่าทำไมเนี่ย องค์คาพยพต่างๆของคสช.เนี่ยเขาขวางไอลอนักหนา เพราะที่ไอลอเสนอมันเป็นอันอันที่ ที่สัตว์นะ ที่มันมันจะบั่นทอนเครือข่าย ของคสช.จริงๆที่ยังรักษาอำนาจต่อไว้ได้มาจนถึงรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไง เพราะฉบับที่ไอลอเขาเสนอเนี่ย มันจะเข้าไปถึงกล่องดวงใจของคสช.จริงๆ ฮะ ยกตัวอย่าง ยกเลิก ยกเลิกเรื่องของท้องถิ่นพิเศษที่เปิดช่องผู้บริหารไม่ต้องมาจากการเลือกตั้งอย่างนี้ นะ มาตราสองร้อยห้าสิบสองที่กำหนดให้ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษสามารถได้มาโดยวิธีอื่นนอกจากการเลือกตั้งหรือความเห็นชอบของสภาท้องถิ่น เพื่อกลับไปสู่ระบบเลือกตั้งท้องถิ่นตามปกติ ยกเลิกการนิรโทษกรรมคสช.ที่ช่วยคนทำรัฐประหารทำอะไรไว้ไม่มีทางผิด อันนี้คือมาตราสองร้อยเจ็ด สิบเก้า ที่ยังเป็นหลักประกันให้คสช.ลอยตัวไม่ต้องรับผิดกำหนดให้การกระทำทุกอย่างของคสช.ไม่ขัดรัฐธรรมนูญและกฎหมายอื่นๆรับรองให้ประกาศคำสั่งของคสช.ยังมีผลใช้บังคับอยู่ตลอดไป คนที่นำเสนอเรื่องนี้โดยรายละเอียดตั้งแต่แรกเนี่ยนะคือปิยบุตรแสงกนกกุล นะเพราะฉะนั้นต้องให้เครดิตอาจารย์ปิยบุตรนิดนึงซึ่งเป็นคนเปิดประเด็นนี้แล้วก็ขยับประเด็นนี้ทางสังคมมาโดยตลอดนะฮะ ไอลอเขาก็เสนอประเด็นนี้ด้วย ตัดระบบบัญชีว่าที่นายกในมาตรา แปดสิบแปด ที่กำหนดให้พรรคการเมืองเสนอชื่อผู้ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเป็นนายก และแก้ไขคุณสมบัตินายกรัฐมนตรีว่าจะต้องเป็นสสเท่านั้น นะฮะเสร็จแล้วแก้ไขเปลี่ยนสวชุดพิเศษ ของคสช.เนี่ยเป็นสวที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ยกเลิกสวสองร้อยสิบคนที่มาจากการคัดเลือกของคสช.เพื่อให้คสช.สืบทอดอำนาจได้และแก้ไขให้สวต้องมาจากการเลือกตั้งลดจำนวนเหลือสองร้อยคนและให้จังหวัดเนี่ยเป็นเขตเลือกตั้งและจะและคำนวณจำนวนสวเนี่ยตอนหนึ่งจังหวัดยึดระบบเดียวกันกับรัฐธรรมนูญสี่สิบ แบบเดิมสมัยนู้นน่ะดีอยู่แล้ว แก้ไขเปลี่ยนที่มาองค์กรที่ไม่ทำงานสร้างระบบสรรหาองค์กรอิสระแบบใหม่ ให้คนที่นั่งอยู่เนี่ยพ้นจากตำแหน่ง ปรับกระบวนการสรรหาองค์กรอิสระจากที่ให้คนในองค์กรอิสระหมุนเวียนเก้าอี้เลือกกันเองมาเป็นกระบวนการสรรหาให้เหมาะสมตามภารกิจของแต่ละองค์กร ยกเลิกกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่เขียนโดยคนของคสช.ทั้งเจ็ดฉบับ ให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระชุดปัจจุบันพ้นจากตำแหน่ง ให้หมด พ้นให้หมดนะฮะ สรรหาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและกกต.ชุดใหม่โดยวิธีตามรัฐธรรมนูญสี่สิบ ปลดล็อกวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญใช้เสียงครึ่งหนึ่งของสภาไม่ต้องมีอำนาจพิเศษของสวตัดอำนาจสวในการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีการแก้ไข เพียงเสียงของสองสภารวมกันซึ่งเป็นหลักการเดียวกันกับฉบับก่อน ไม่บังคับต้องทำประชามติ เสมอไปในบางประเด็น นะฮะ ตั้งสสรชุดใหม่จากการเลือกตั้งทั้งหมด เปิดทางสร้างการเมืองแบบใหม่สังคมแบบใหม่ แล้วให้สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญแบบสสรซึ่งมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดสองร้อยคนเนี่ย เป็นรายบุคคลหรือเป็นตัวแทนกลุ่มก็ได้ประชาชนหนึ่งคนเลือกสสรได้เพียงหนึ่งคนเท่านั้นหรือหนึ่งกลุ่มโดยใช้ประเทศเป็นเขตเลือกตั้งสสรจะต้องจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ประชาชนมีส่วนร่วมให้แล้วเสร็จภายในสามร้อยหกสิบวัน นี่คือข้อเสนอไอลอทั้งหมดที่ผมที่ผมอธิบายมา ซึ่งฟังดูแล้ว มันสวยงาม แต่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ ฝ่ายซึ่งถืออำนาจเขาไม่ยอมหรอก เขาไม่มีทางยอมมันเนี่ย